คืนนั้นทั้งสามคนก็ไปยังสถานที่บริเวณที่ตายของผีหัวขาด พอได้เวลาพิธีก็เริ่มขึ้น ลุงโป่งได้นำผ้าห่อศพของเจ้าตั้มมามัดทำเป็นหุ่นตุ๊กตา เพื่อเรียกวิญญาณให้มาเข้าสิงสถิต อากาศที่นิ่งสงบทันใดก็มีลมพัดแรงขึ้น เฮียนสมคำล่ำลือเลยนะมึง อย่างนี้แหละข้าชอบ ลุงโป่งเริ่มท่องคาถาเรียกวิญญาณผีหัวขาดให้มาสิงสถิตหุ่นผ้าที่เตรียมเอาไว้ แล้วทันใดนั้นผีเจ้าตั้มก็ได้ปรากฏตัวขึ้นตามคำเรียกร้อง มาแล้วเหรอ วันนี้ข้าจะพาเอ็งไปอยู่ด้วยไปกับข้าดีๆ เอ็งจะได้ไม่ต้องมาเร่ร่อนหลอกหลอนชาวบ้านชาวช่องเขาเป็นบาปกรรมเปล่าๆไปอยู่ช่วยงานข้าข้าจะเลี้ยงเอ็งจนกว่าจะถึงเวลาที่เอ็งจะต้องไป พวกมึงอย่ามายุ่งกับกู กูจะอยู่ที่นี่ พวกมันตัดหัวกูกูจะรอแก้แค้นพวกมัน ไม่มีประโยชน์หรอก ไม่มีใครเข้ามาให้เอ็งแก้แค้นทั้งนั้น ว่าแล้วลุงโป่งก็ร่ายคาถาจนผีหัวขาดยอมมาสิงสถิตที่ตุ๊กตาแต่โดยดี เรียบร้อยแล้วเว้ยกลับกันได้แล้ว
ลุงโป่งนี่เก่งสมกับที่ขี้โม้ไว้จริงๆเลย
มึงชมแล้วมึงว่ากูไว้นะเด็ดเสร็จภารกิจทั้งสามก็เดินทางกลับบ้าน ดึกของคืนวันหนึ่ง เฮ้ยยาหมดว่ะ กูจะลงแดงตายอยู่แล้วเว้ย เงินก็ไม่มีแม่งขอเซ็นก็ไม่ให้เอาไงดีวะ กูว่าไปหาขโมยของบ้านลุงโป่งสักเปรอไปขายดีกว่าวะ คืนนี้เนี่ยเห็นแกไปนอนเฝ้าศพที่วัดแกชอบวางของเกะกะไว้ข้างนอกหาอะไรที่พอขายได้อะ อย่างน้อยก็พอได้แก้ลงแดงแล้ววะ เฮ้ยดีเหมือนกันเว้ย ตกลงกันได้แล้วสิงขี้ยาทั้งสองก็ตรงไปที่บ้านลุงโป่งเพื่อหวังขโมยของมาขายซื้อยาเสพ ขณะที่กำลังมองหาของที่จะขโมยเฮ้ย ไหนว่าไม่มีคนอยู่วะ ลุงโป่งแกไม่มีลูกนี่ แล้วทันใดนั้น
เฮ้ย ผีหัวขาด ตัวใครตัวมันเว้ย
ลุงโป่งนำผีเจ้าตั้มมาอยู่ที่บ้านด้วย โดยนำของสดของหวานของคาวมาเซ่นไหว้ทุกวันพระ อ้าวตั้มเอ้ย มากินข้าวปลาอาหารซะ วันนี้นะข้าได้แต่ของดีๆมาให้เองกินเว้ย เมื่อคืนเนี่ยที่บ้านถูกรื้อค้นแต่ไม่มีอะไรหายไป แสดงว่าไอ้พวกหัวขโมยมันคิดจะมาลักของอ่ะแต่พวกมันก็ต้องเจอดีแน่ๆเลยคงคิดไปอีกนานแหละ
แล้วเขาจะมาทำอะไรพวกผมหรือเปล่าล่ะครับลุง
ไม่ทำหรอก ใครที่เป็นคนของข้าน่ะเขามีแต่จะช่วยปกป้องให้รอดพ้นอันตรายแต่ต้องไม่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะแบบนั้นอะไรก็ช่วยไม่ได้
คืนนี้นะที่บ้านดอนตาลน่ะเขามีงาน พวกผมว่าจะไปเที่ยวกันสักหน่อย ลงไปด้วยกันไหมล่ะ เห็นว่ามีลิเกคณะดังด้วยนะ
ไม่ไปหรอกพวกเองไปเถอะ ตกค่ำมาข้าก็มีแต่จะง่วง พวกเองอย่ากลับดึกล่ะเผื่อพรุ่งนี้มีศพเข้ามา แล้วไปเที่ยวก็ระวังตัวด้วยเดี๋ยวนี้นะพวกขี่ยามันเยอะ
ครับลุง
คืนนั้นสองเกลอไปเที่ยวงานบ้านดอนตาล จนถึงเที่ยงคืนก็พากันเดินทางกลับ ออกจากหมู่บ้านมาได้ไม่นานก็ต้องมาเจอกับพวกขี้ยามาดักรอ
เฮ้ย พวกมึงสองคนน่ะเอาเงินมาแบ่งให้กูใช้หน่อย พวกผมไม่มีเงินหรอกครับ งานก็ไม่ได้ทำ ไม่มีเงินพวกมึงจะมาเที่ยวงานได้ยังไงวะ ขอดีๆไม่ให้ งั้นกูเปลี่ยนใจละ ในตัวพวกมึงมีอะไรมั่งส่งมาให้หมดเลย ก็บอกว่าไม่มีไง มีติดกระเป๋าคนละไม่กี่บาท กูบอกพวกมึงมีเท่าไหร่ก็ส่งมาให้หมดไง เดี๋ยวกูแทงไส้ไหลซะเลยเนี่ย อย่าให้กูโมโหนะเว้ย
ก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้นทุกคนก็ต้องชะงัก เมื่อปรากฏ ร่างร่างหนึ่ง
พวกพี่ถอยไปก่อน เดี๋ยวผมจะจัดการมันเอง
ว่าแล้วผีเจ้าตั้มก็ถอดหัวไล่พวกขี้ยาวิ่งหนีแตกกระเจิง หลังจากที่พวกขี้ยาวิ่งหนีไปแล้วสองเกลอก็รีบกลับบ้านทันที
ขอบใจมากนะเว้ยตั้ม ถ้าไม่ได้เองมาช่วยนะซวยแน่เลย
ถึงตอนเช้าสองเกลอก็ไปเล่าเรื่องที่ผีเจ้าตั้มช่วยชีวิตไว้เมื่อคืนให้ลุงโต่งฟังเอาอย่างที่ข้าบอกนั่นแหละ ถ้าเราดูแลเขาดีๆนะก็จะเป็นคุณนะ เมื่อถึงเวลาครบอายุไขเขาก็จะหายไปเอง แต่เวลานี้เราต้องควบคุมไม่ให้เขาไปสร้างความเดือดร้อนในคนอื่นมันจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวเขาเปล่าๆ
แล้วเจ้าตั้มจะอยู่กับเราอีกนานไหมล่ะครับลุง
อันนี้ข้าขอตอบไม่ได้ ไม่รู้อายุเขาอยู่ถึงกี่ปีไม่แน่ข้าก็อาจจะตายก่อน ถึงเวลานั้นถ้าข้าไม่อยู่พวกเองก็ต้องรับช่วงต่อไป
อ๋อคงไม่ไหวแล้วลุงพวกผมก็ดูแลไม่ไหวนะครับ
ไม่งั้นข้าก็จะเอาไปฝากกับศิษย์ร่วมสำนักรุ่นน้องของข้า วันนี้เห็นบอกจะเข้ามาหาข้าที่บ้านนี่แหละ
บ้านเขาอยู่ไหนล่ะลุง
อยู่เพชรบูรณ์นู่น ชื่อหมอปู
เคยได้ยินแต่หมอปลา
คนละคนเว้ย นี่มันเก่งกว่าข้าซะอีกรับปราบผีไปทั่วเห็นว่าจะมาปราบผีแม่ลูกอ่อนที่โคราชนี่แหละ อ้าว ตายยากเว้ยไอ้นี่มาพอดีเลย อ้าว มาถึงก็อ้วกเลยเหรอวะเอ็งเห็นอะไรเหรอ
ไม่เห็นอะไรหรอกพี่ผมเมารถ
อ๋องั้นเหรอ
พี่สบายดีไหมครับได้ยินข่าวหมูนี่งานเยอะ
ก็ใช่นะสิ สุขภาพก็ไม่ค่อยจะสู้ดีหรอกก็ยังดีที่ได้ไอ้สองคนนี้มาช่วย
เออ ดูหน่วยการเองสองคนนี่ก็ใช้ได้นะ
ใช้ไปไหนล่ะครับ
แน่ตลกแดกซะด้วย เอ้พี่ ผมคิดว่าที่บ้านพี่ต้องมีวิญญาณซาตานอยู่แถวนี้แน่ๆเลย
มีสิก็ข้าเลี้ยงไว้เองแหละ
อ๋อแล้วพี่ ไม่น่าล่ะ